ซื้อเสื้อผ้าที่ไหนมาก็ไม่พอใจนะคะ <laughs> เลยเป็นที่มาของการตัดสินใจทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองซะเลยสำหรับนักแสดงฝ้าย สุภาพรซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าไปตามหาเสื้อผ้าที่ตัวเองชอบนะไม่ค่อยจะมีเลยทำแบรนด์ขึ้นมาเป็นของตัวเองซะเลยบวกกับความชอบส่วนตัวอยู่แล้วด้วยก็เลยไม่เหนื่อยกับการริเริ่มเป็น CEO แบรนด์ของตัวเองค่ะ
เราเป็นคนชอบใส่เสื้อผ้าชอบแต่งตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็อยู่กับวงการนางงามอยู่กับ
เออ อืม
วงการนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยก็มีเพื่อนๆเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เรารู้สึกว่าเราชอบแต่งตัวเราไม่อยากให้เสื้อผ้าที่เราใส่อะไรอย่างเงี้ยมันแบบบางคนก็ถามว่ามันน่ารักดีทำไมไม่ทำขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออๆ อืม
ก็ลองแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ว่ามันมีปัญหาบางคนแบบว่าที่มาทำแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองบอกว่า หาชุดไม่ถูกใจไม่เจออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องแบบว่าออกมาทำเอง ที่จะได้ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยเออ
มันก็มีบ้างค่ะแบบอย่างเช่นเราเป็นคนสูงอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราจะหาใส่กางเกงที่มันยาวแบบ
เออ เออ
พอดีกับการใส่ส้นสูงมันก็ยากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบตัดใส่เองซะเลย
อืม อืม
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ